ชื่อจินตนาค่ะ ชื่อเล่นลูซี่ เป็นลูกครึ่งค่ะ ร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์ โรงเรียนที่นี่น่ารักดีเลยมาเรียน ไม่ต้องการเรียนเก่งต้องการแต่งตัว
หนูฟ้าใสหรือเปล่าเนี่ย
ฟ้าใสตอนอยู่อุดร
แล้วตอนนี้ชื่อ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพชื่อลูซี่ ครูคะเมื่อไหร่เราจะปิดเทอมคะ
อีกสามเดือนครับผม
โหยเปิดแล้วเมื่อวานก็เปิดเทอมอยากปิดเทอมละ
แหม เพิ่งเปิดประวันเดียวเองลูกเอาวันนี้คุณคุณแม่หรือคุณพ่อมาส่งคะ
มาเองค่ะหนูนั่งรถเมล์มา
เขาให้ขึ้นด้วยเหรอคะ
ไม่ขึ้นได้ไงหนูขวางข้างหน้า ขอแป๊บนึงนะคะ วันนี้หนูยังไม่ได้อัพไอจีอะค่ะ หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบสวยโดยที่ไม่ต้องใช้แอปอะค่ะ
ผมไม่ใช้แอปอะไรเลยเหรอ
หนูไม่ใช้เพราะหน้าหนูสดจริงปิ๊งเยอะ
โอ้ เวลาหนูลงรูปไปในอินสตาแกรมเห็นบอกมีคนมากดไลค์เท่าไหร่นะลูก
สี่ร้อยค่ะแต่คนด่าประมาณพันหก แต่หนูไม่แคร์ค่ะหนูบล็อก